สวัสดีค่ะ มาพบกับกรรณิกาประกันภัยนะคะ ก็วันนี้จะมาเล่านะคะ มาแบ่งปันในเรื่องของนะคะข้อมูลของการทำพรบมอเตอร์ไซค์นะคะ ถ้าสมมติเกิดเราเช็คดูแล้วนะคะ เราพบว่านะคะเลขทะเบียนรถเรานะคะผิดไม่ตรงตัดเล่มทะเบียนนะคะ พรบนี่ก็สำคัญนะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่กฎหมายกำหนดว่ารถทุกคันต้องมีนะคะ ถ้าพรบนะคะ ข้อมูลรถไม่ตรงกันกับเล่มประกันภัยนะคะเราสามารถแก้ไขได้นะคะ อย่างแรกเลยถ้าสมมติจะแก้ไขโดยผู้เจ้าของรถดำเนินการเองนะคะ ก็ให้ถือบัตรประชาชนนะคะ พร้อมสมุดเล่มทะเบียนไปติดต่อได้ที่นะคะ บริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถนะคะ จะมีหลายสาขาทั่วประเทศเลยนะคะ สามารถตรวจสอบได้ในเว็บไซต์ แล้วก็ถ้าสมมติเจ้าของรถดำเนินการไม่ได้ต้องทำยังไงนะคะ ก็หนึ่งนะคะ เจ้าของรถนะคะ ถ่ายสำเนาบัตรประชาชนเซ็นรับรองสำเนาถูกต้องไปด้วย2นะคะ ก็คือมีหนังสือมอบอำนาจนะคะ ซึ่งต้องติดอากรสแตมป์10 บาท นะคะ เพราะว่าเป็นหลักฐานทางกฎหมายนะคะ แล้วก็กรอกข้อมูลให้เรียบร้อยนะคะ 3 ก็คือมีสำเนาบัตรประชาชนเซ็นสำเนาถูกต้องของผู้รับมอบอำนาจแนบไปด้วยค่ะ เมื่อไปถึงที่ บริษัทกลางนะคะ เขาก็จะถามหาเล่มทะเบียนด้วย ก็อย่าลืมสำเนาเล่มทะเบียนด้วยนะคะ ถ้ากรณีที่เราฝากเข้าไปแก้ไขนะคะ เราก็ต้องนำสำเนาเล่มทะเบียน รับรองสำเนาถูกต้องนะคะ ถือแนบไปด้วยนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เมื่อเราไปติดต่อที่บริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถนะคะ แล้วก็สามารถแก้ไขได้ในวันนั้นเลยนะคะ อันในกรณีนี้ก็คือล่วงเลยเวลามาแล้ว นะคะ มากกว่า 1 วันหลังจากที่พรบกรมธรรม์นั้นออกมานะคะ แต่ถ้าเราตรวจสอบได้ว่ากรมธรรม์นั้นนะคะ ผิดพลาดนะคะ ภายใน 1 วันในเวลาราชการก็สามารถแก้ไขได้ในวันนั้นเลยค่ะ ไม่ต้องรอเวลานะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเลยนะคะ ก่อนที่เราจะได้รับกรมธรรม์ไปอย่าลืมตรวจสอบนะคะ เลขทะเบียนรถเลขตัวถังให้ดีนะคะ ยี่ห้อรุ่นรถต่างๆ ให้ตรงกันกับเล่มทะเบียน เพราะว่าจะมีผลในเรื่องของการคุ้มครองผู้ประสบภัยค่ะ วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ที่เอามาฝากกัน ฝากกดหัวใจนะคะ ให้กำลังใจกัน แล้วก็แชร์แบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้รับรู้ด้วยนะคะ ค่ะเวลากันก่อนคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ